สวัสดีครับ เกษตรยั่งยืนแฟนเพจนะครับ วันนี้จะพามาดูสวนทุเรียนนะครับ สวนทุเรียน ต้นที่เห็นนี่ก็คือ ปีนิดๆนะครับ ปีนิดๆทำไมผมถึงทราบนะครับ เป็นของลูกค้าครับ แปลงนี้จะเป็นของลูกค้า เพราะว่าผมมาวางระบบน้ำให้นะครับ นี่คือระบบสปริงเกอร์นะครับ ระบบสปริงเกอร์ สูบน้ำจากห้วยสาธารณะขึ้นมานะครับ ห้วยตรงนี้ก็น้ำไม่ขาดนะครับ น้ำมีตลอดปีนะครับ ที่เห็นรกๆอย่างนี้ คือหญ้านะครับหญ้า เพราะว่าลูกค้าก็ เลี้ยงวัวด้วยนะครับ เลี้ยงวัวด้วย ก็เป็นการบริหารจัดการพื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ บางจุดก็ทำการเก็บเกี่ยวไปแล้ว เพื่อที่จะให้วัวนะครับ ก็ปลูกทุเรียน เลี้ยงวัวด้วยนะครับ มันก็เป็น ผลผลิตข้างเคียงนะครับนี่ คือช่วงเดือนเมษาผม จะมาถ่ายทีแล้วมันร้อนมันร้อนมากนะครับ ก็ทำให้ใบเขาร่วงนะครับ ใบเขาร่วง ตอนนี้ก็ท่านสังเกตดูนะครับ ใบก็กำลังงอกงามขึ้นมาใหม่นะครับกำลังงอกงามขึ้นมาใหม่ ถ้าต้นขนาดนี้นะครับ ก็การันตีที่ 4 ปีนะครับ สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้นะครับ สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้นะครับ ก็เป็นแปลงทุเรียนอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นแปลงที่น่าสนใจนะครับ ลูกค้าก็มีความขยันนะครับ ก็จะมี ปลูกพริกนะครับ ปลูกพริก แล้วก็จะมีมะละกอนะครับ มีมะละกอนะครับ มีมะละกอมีต้นกล้วยนะครับ เน้นหลักๆนั่นก็คือจะเป็น หญ้านะครับหญ้า เพื่อที่จะ ตัวนี้จะเป็นเนเปียนะครับหญ้าเนเปียนะครับ ก็หลักๆก็เพื่อที่จะนำไปให้วัวนะครับ พอลูกค้าก็เลี้ยงวัวไว้หลายตัวนะครับ เลี้ยงวัวไว้หลายตัวนะครับ ก็ดูนะครับคือ ระยะ1 ปีนะครับ ดูโคนต้นใหญ่มากนะครับ โคนต้นเขาใหญ่มากนะครับ ดินแปลงนี้คือเมื่อก่อนลูกค้าเขาปลูกอ้อยนะครับเขาปลูกอ้อย ทางเกษตรยั่งยืนแฟนเพจก็ เข้ามา บริหารจัดการ เรื่องน้ำให้นะครับ มาบริหารจัดการเรื่องน้ำให้นะครับ ก็มาวางแผนมาวางระบบให้ทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่ดึงน้ำมาจาก ห้วยสาธารณะนะครับ แล้วก็ มาเดินระบบท่อนะครับ เดินระบบท่อทุกอย่างนะครับ ก็เบ็ดเสร็จ ที่มาวันนี้ก็ มาติดตามผลงานด้วยครับ มาติดตามผลงานนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาถ่ายคลิปอย่างเดียวนะครับ มาติดตามผลงานว่าลูกค้ามีความ ก้าวหน้าไปถึงไหนนะครับ มีความก้าวหน้า มีความเจริญรุ่งเรืองไปถึงไหนนะครับ นี่ แตกยอดอ่อนนะครับ ใบก็เริ่มแก่แล้วนะครับ ใบก็เริ่มแก่แล้วนะครับ นี่ ดูใกล้ๆสินี่ครับ นี่เขาการันตีอยู่ที่ 4 ปีนะครับ เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ สั่งต้นพันธุ์มาจาก จังหวัดศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษนะครับ ท่านใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินใช้ตลอดไปนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามขอบคุณครับ